ปอกหน่อใหญ่กับปอกไป
อันนี้เขาเรียกว่าหน่อแหนงครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ฝนฟ้าทำท่าจะตกครับพี่น้อง พอดีก็ไปหักแหนงมานะครับ หน่อไม้มีแหนงหลายครับ ก็เลยหักมาไว้ อันนี้จะทุบเป็นบ่
บ่ ทุบนึ่งแบบนี้เลย
นึ่งแล้วก็เวลาจะแกงก็ทุบ นี่ก็เป็นไผ่เลี้ยงครับผม ไผ่เลี้ยง
พอดีเฮาบ่เอาลำไว้ เฮาเลยต้องตัด ต้องเก็บหน่อ
ตอนนี้ขยายไปปลูกอีกสี่ห้ากอนะครับ ให้เพิ่มขึ้นไป พอได้กินครับ ครับ หน่อไม้ครับผม พี่น้องครับ จะมีหลายอยู่ครับ เป็นของที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ จะทั้งของเจ้าของนำ แล้วก็ของหมู่นะครับ พี่ๆน้องๆเพิ่นที่ชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดแหละครับ ก็มีพี่ๆน้องๆเพิ่นสนใจนะครับ เพิ่นอยากเอาไปกินนะครับ ก็เลยเอานำเพิ่นมาไว้นะครับ นี่ครับ งามอยู่ครับ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะแพ็คไปให้แม่ครับผม ส่งไปทางศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ส่งไปเพิ่นกินครับ แต่มีหลายรุ่นเด้อครับเด้อพี่น้องมี รุ่นน้อย รุ่นใหญ่ก็มี หน่อไม้เนาะครับเนาะ
ดีแล้วก็มันก็ดี ดีแล้วก็มันดี
ครับนี่ครับพี่น้องครับ กองขึ้นใหญ่เลยเนาะ10 ถุง ครับนี่ครับโอ้10 ถุงบ่เต็มครับเอามาอีก10
20
ครับ หน่อไม้งามๆครับพี่น้อง
เอาปอไปเอาถุงมาให้แม่แล้วถุงมาใส่แล้ว
สวยๆครับ โอเค ครับพอดีครับพี่น้อง อาจจะบ่ใส่เน้นแห้ง ครับปิดครับผม
อยู่ข้างในบ่
ฝนก็จะตกครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ อยู่บ้าน ครับนี่จะส่งให้แม่ได้ครับเด้อ ลังหนึ่งหนักเติบครับ แต่ส่วนมากเขาจะส่งได้ประมาณ10 กิโลนะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะเกินหรือเปล่าถ้าเกินก็เอาออกอีกครับผม แต่บ่น่าจะเกินเนาะครับเนาะ อันนี้เฮ็ดยังเนี่ย
ใส่ถุงหนึ่ง
ใส่ถุงหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับพี่น้อง บ่มีแนวเฮ็ดมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ
ใส่ถุงหนึ่งไว้แต่ทุบแกง
ฝนฟ้าอากาศบ่ค่อยดีครับพี่น้องครับ
จ้าถุงละแกงพอดีเนาะ ถุงหนึ่งก็
ที่ดีกว่าถิ่มครับพี่น้องครับได้อยู่ดอก2 ถุง
ถุงหนึ่งก็จะใส่ประมาณถุงละแกงพอดี
ครับ นี่ก็ได้แกงหนึ่งถ้วยหนึ่งครับ
สองถ้วยแล้วใส่ผัก
ครับ
เวลาแกงกับทุบ
หนึ่งไว้ครับ ดีกว่าเสียเปล่าครับพี่น้องครับยามเราต้องการอยากกินก็ ค่อยเอาออกมากินครับ จะมาล้างกะละมังไว้เนาะครับ โอปอก็จะทดสอบน้ำยาซันไลต์นะครับ ที่เฮ็ดไว้เป็นจั่งใดเนาะครับ ล้างดีบ่ครับ
ดีจ้า
โอ้ย ล้างดีอยู่เนาะ
ฟองหลายพอ
ก็ล้างดีอยู่ได้ล่ะ คราบมัน
แม่ลองเทหม่องนี้เด้อ
แม่น่ะลง เอาหม้อซึ่งมาให้แม่
น่าจะโอเคครับพี่น้อง เบิ่งทรง
ซึ่งมา
อุ้ย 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 อุ้ย
วางลง
เอา ช่วยกันล้าง จุ่มน้ำก่อนติล่ะ
บ่จุ่ม
จุ่มน้ำก่อนเร็ว เฮ้ย นั่นแหละครับ โอ้ นี่ยังกันช่วยกันครับ โอปอช่วยงานดีครับผม เป็นจั่งใด ล้างดีบ่
ดีจ้า
ฮะ
ฟองหลายพอ
นี่แหละ คัก เข้มข้นเนาะ สูตรเข้มข้นเด้เนี่ย คุณครับ โอ้ย คราบมันออกเบิดแล้วครับพี่น้อง ถ้ามีคราบมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ มาตรฐานครับ ลองจุ่มซึ่งดู เป็นจั่งใด จุ่มล้างคราบมันออกบ่ สะอาดดีบ่ ทดสอบครับพี่น้อง เพิ่นอยากทดสอบลองเบิ่งครับ การนึ่งหมกไก่หมกหยังนะครับ มีคราบมันครับผม
บอกเขาบอกไว้หน่อย
ครับ นั่นนะครับ แต่ล้างแล้วรู้สึกว่าบ่มีคราบมันนี่ก็โอเคครับพี่น้อง
ไม่ล้างง่าย
ฮะ
ออกแบบนี้แล้ว พอเขาจับเบิ่งเขา
คักเล่นบ่ บ่มีลื่นบ่ โอ้ คักคักเด้อพี่น้องเด้อ สูตรน้ำยาล้างจานนี่มาตรฐานครับพี่น้อง ใช้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอา
บอกกับที่น้ำยาว่า
ฝนกะตกครับพี่น้อง ฝนริน
ไปเอาฝอยเหลือมมาไป
อันนี้คัดแล้ว
เอาละ เอามาใหม่นี่แม่สิขัด ต้องเอาฝอยเหลือมขัด
ฝอยเหลือมขัดหม้อครับ จั่งจะออกดีเนาะครับเนาะ ครับผม กะรอจี่ข้าวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ไปจี่ข้าวกันต่อครับ ครับ สองถุงครับ ก็บ่หลายดอกครับ สิจี่ข้าวพอดีนะครับ ก็เลยดังไฟติดเตาถ่านเลยครับ
อันนี้คือที่ใส่ไฟครับ
ก็อีกจักหน่อยครับพี่น้อง พอดีละล้างตัวนั้นแล้วก็จะได้มาจี่ข้าวเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะโอปอจะจี่ข้าวนะครับเด้อมื้อนี้ โอปออยากกินจี่ข้าวครับ
เดี๋ยวเราไปท้องปรุงเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันเลยเด้อจ้า
ไปไป ครับซ่อนไว้ครับ เอาไว้กินครับ แกงได้สองเทื่อครับพี่น้องครับ สำหรับหน่อไม้ แกงได้สองครั้ง
แล้วจ้า เขาห้วยเกลือไป
ทาไข่ ข้าว
ปาด กินเบิดบ่โอปอ
เบิดจ้า
<laughs> ปั้นบักใหญ่ครับ เดี๋ยวกินซอยกันแล้วครับพี่น้อง กินกับโอปอครับ กินซอยกัน ปั้นข้าว ปั้นข้าว ข้าวจี่สัทธาไข่ครับผม
มาขอตัด
แบบบ้านๆ กินง่ายๆ จ้า บ่มีกะทินะ
แม่จ๋ามาทางไหน เอา
โอ้ วันนี้สิได้กินจี่ข้าวฝีมือโอปอครับผม นี่ครับ จี่ไปเรื่อยๆ ครับผม
ลงหมุนเลยเด้อ แม่ย่านมันถือ มันถือ ครับ มันถือ คือบ่กอใหม่
จี่แล้วก็ทาไข่ครับพี่น้อง ก็จะใช้เวลาจัก 3 ชั่วโมงนะครับ ในการจี่
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวหมุนค่ะ มันบ่หยดบ่ต้องหมุนลูก ถ้าเขามันบ่หยดลงบ่ต้องหมุน มันก็จับให้
ครับ ก็รอเวลา 3 ชั่วโมงผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยมาเบิ่งใหม่ครับผม
ต้มถ้วยได้ลูก เออ
ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวใส่กลางนะลูก
สุกแน่แล้วครับ ทาไข่ครับผม
ใส่ลาดลงเลย เออ
ได้กินย้อนบ่น้อนี่เนาะ จะได้กินของเราอยู่ดอก เบิ่งทรง
หมุนทางในลูก เออ เริ่มถึงไง เออ แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องกินหรอก ฝีมือ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินครับ มื้อนี้ฝีมือโอแป <laughs> โอปอ เว้าผิด
พอแล้ว
ถือถ้วยไปนำลูก มันก็ไปย่อย ถือถ้วยไปพร้อม เออ
ถือถ้วยไปนำเลย ไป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 
เปล่า
ค่อยๆ หมุนไปเรื่อย
หมุนหมุนหมุน
แล้วอุ่นไปหน่อย ถอยออกมาอีก ให้มันจ่อเตาอยู่
<laughs> ห้ามรับเด้อ <laughs> ใกล้จะได้กินแล้วครับพี่น้องครับ ทาไข่ครับใกล้จะได้กินแล้วครับพี่น้องครับ
ลงให้มันเสมอลูกมันสิได้สุกเสมอเอออย่าโยก
ถ้ากินน้ำกันเด้ อ
เออเอาแค่นั้นแหละ
แผนกหมุนกับหมุนไปครับโอ้นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มได้การแล้ว แซ่บที่สุดใน3โลกแล้วครับบัดนี้ ฝีมือโอแปครับ โอแป <laughs> ฝีมือโอปอครับผม เอาละเอาละ คักคักคักโอ้ นั่งคือสิกินหลายได้หลายอยู่ดอกครับเบิ่งทรงเป็นตาแซ่บอยู่
กินครึ่งนึง
ครับโอ้คักคัก ถ้ากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ
เหลือไข่เดี๋ยวออกมาใส่ใบตองแล้วก็คัด กินมุกไข่
โอ้โหใส่มึงดู เป็นตาแซ่บบ่คักคักเอา อึ๊บ
มีชีสพร้อมไหมนี่
อ่ะ
มีชีสพร้อม
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้เสียอันน้อยดอกอันใหญ่ให้เพิ่น
เหมือนว่าน้องชิคเก้นอันน้อยเดี๋ยวอ้วน
ที่โอ้ห่วงอ้วนอีก นะครับพี่น้องกินน้ำกันเด้อครับเด้อท่าไข่ครับพี่น้อง
ฮอน
นะครับพี่น้องฮ้อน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 นะแซ่บละ อากาศฝนกำลังตกเนาะครับพี่น้อง กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อไปความด้วยลูก
ครับกินน้ำกันครับ สาวเขียวทั้งทีเลย <laughs>
แต่ของนางอยู่ว่าเพียง
อร่อยหนูเป็นผู้ปรุงเองเลย
แซ่บครับผม
ยิ้มแหละ
กรอบนอกนุ่มใน
อ่า
ฮ้อน
เป่ากันลูกเป่ากัน
ก็ว่า <laughs> อืม อร่อย
เสียบบ่
จับจับ
เสียบไปยังไง <coughs> โหยกโป้งครับผมเสียบยกโป้งครับผม
นี่ไม่คิดออกเลย
ฮะ
ไม่คิดออก
แม่นบ่ กรอบๆครับพี่น้อง
อืม
ไข่เหลืองน่าจะหมกทางไข่หมกไปทางกัน
เออ อืม คิดเยอะมากเลยค่ะเออเอออืม คิดอร่อยมากเลย <laughs> กินอีกอันนึง
ครับนี่ครับ โอ้ แซ่บหลายครับมื้อนี้ ครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม สวัสดีครับ
และต่อไป ไอ้มันต่อ
<laughs> ยังแม่จะนึ่งอีกดิ ฮะ โอ้ แม่จะหมกดิ
ไข่โอปอ
แม่หมกไข่ อ๋อ ใส่ใบตอง เอาไข่ใส่ใบตอง
นางจะหมก นางจะหมก ไข่นางเหลือ
ไข่เหลือ โอปอจะหมกเจ้
หากินจ้า